ทุกคนคะมาอัปเดตนะคะ ผมบนหัวเจ้าของแบรนด์นะคะ ขายมาร์คปิดหงอกเคลือบเงาของ โฟร์ แอล Thailand กันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราไปโกนผมประมาณสักน่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะคะทุกคนอ่ะครูพี่ตุ้มจะให้ทุกคนอมองนะคะ โดยภาพโดยรวมของหัวครูพี่ตุ้มบอกเลยว่าขึ้นเร็วมากนะคะ นี่แค่ประมาณหนึ่งเดือนนะน่าจะไม่เดือนเต็มด้วยซ้ำนะคะ มันงอกออกมาประมาณหนึ่งข้อมือแล้วทุกคนเนี่ยเห็นไหมยาวประมาณหนึ่งข้อมือแล้วถือว่างอกไวมากนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก่อนที่ครูพี่ตุ้มจะไปบวชเนี่ยครูพี่ตุ้มใช้มาร์คปิดหงอกล่วงหน้าไปแล้วประมาณสักสองเดือนใช่ไหมทุกคนแล้วก็ไปโกนผมทิ้งนะคะ ปรากฏว่าเส้นผมที่มันงอกขึ้นมาทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยทั้งหัวเนี่ยลูก มันคือเส้นผมที่ได้รับการบำรุงรากจากน้องมาร์คปิดหงอกเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะ สังเกตไปเรื่อยๆเราใช้ผ่านมาประมาณสามเดือนเนี่ยตอนที่เรามีผมยาวเราไม่ได้โกนผมเนี่ยมันก็จะมีหงอกสลับใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราโกนผมทิ้งปุ๊บผมที่มันขึ้นใหม่ตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งเดือนเนี่ยเฮ้ยทุกคนดู ทุกคนลองสังเกตเห็นทุกคนเห็นหงอกบนหัวครูพี่ตุ้มไหมคะ ไม่ว่าจะหน้าจะหลังทุกคนเห็นหงอกไหมลูก ภาพโดยรวมทุกคนมองเห็นหงอกบนหัวครูพี่ตุ้มไหมคะให้ดูแบบโฟกัสใกล้ๆเลยเห็นหงอกไหมลูก ครูพี่ตุ้มกำลังจะบอกว่าแทบจะไม่มีหงอกเลยทุกคนขานะคะพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าทั้งหัวเนี่ยมันจะมีไหมหงอกถามว่ามีไหมของจริงเอาพูดจริงๆเอาตามตรงเอาความสัตย์จริงแบบไม่ทอแรนะคะไม่อวยนะคะมีแต่มีแค่แค่เพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนค่ะทั้งหัวเลยลูกนะคะถ้าดูด้วยตาเปล่าเราจะไม่เห็นเลยนะว่าหงอกแต่ถ้าครูพี่ตุ้มค่อยๆคลี่ดูค่อยๆแหวกให้พวกเราดูพวกเราก็จะเห็นชัดเจนว่าอ๋อมันมีเหมือนแบบเลื่อมๆอ่ะเงาเงาขาวๆฮั่นหน่อยอ่ะครูมันแม่นงอกก็นั่นแหละค่ะงอกแต่จะบอกว่ามันลดน้อยถอยลงเยอะมากๆจากเมื่อก่อนเนี่ยหืม ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้น่าจะเป็นหงอกประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะอาอายุ สี่สิบเจ็ด แล้วแต่ปรากฏว่าเราใช้มาร์คปิดหงอกนะคะมันบำรุงตั้งแต่รากผมนะคะใช้ไป ก่อนที่จะไปโกนผมประมาณสองเดือนแล้วก็หลังจากนั้นใช้ต่ออีกเดือนหนึ่งปรากฏว่าผมที่ขึ้นใหม่ค่ะกลายเป็นเส้นสีดำเกือบทั้งหัวทุกคนค่ะเหลือเพียงแค่นิดๆหน่อยๆถามว่าโดยภาพโดยรวมเราต้องไปย้อมผมไหมทุกคนไม่ต้องย้อมผมอีกเลยตลอดชีวิตค่ะบอกเลยนะคะนี่คือนวัตกรรมใหม่จาก โฟร์ แอล Thailand นะคะมาร์คปิดหงอกนะคะของ โฟร์ แอล เนื้อแน่นๆขาวๆนะคะแล้วก็ อัดเต็มด้วยสารสกัดแถมกลิ่นหอมมากๆนะคะสารสกัดจาก โสมเปรูเอยนะคะส้มแมนดาลาแมนดารินเอยนะคะแล้วก็มะขามป้อมเอยพร้อมวิตามินบำรุงผมหลากหลายชนิดมากๆนะคะในการเข้าไปฟื้นบำรุงนะคะเส้นผมที่งอกไปแล้วให้กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวคืนความเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อีกครั้งนะคะวิธีใช้ง่ายมากมาร์กไว้นะคะหมักไว้หลังที่จากที่เราสระผมแล้วทิ้งไว้ห้านาทีถึงสิบนาทีถ้ามีเวลาก็ทิ้งไว้ยาวๆเลยครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเรานะคะจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าผมที่มันงอกมันขาวไปแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทาสีน้ำตาลและสีดำในที่สุดสิ่งที่จะเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งเหมือนครูพี่ตุ้มคือผมที่มันงอกใหม่ทุกคนนะคะ ลดหงอกได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหงอกได้เยอะมากๆนะคะ ชัดเจนคาตาแบบนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วจ้า จิ้มตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะ